สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพของเราเนี่ยเราจะทำโยเกิร์ตพร้อมดื่ม ซึ่งโยเกิร์ตพร้อมดื่มเนี่ยเราจะทำมาจากข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกนะคะ ข้าวกล้องหอมมะลิแดงเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างน้อยกว่าข้าวกล้องหอมมะลิปกติ จึงเหมาะที่จะนำไปใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะสรรพคุณต่อไปของข้าวกล้องหอมมะลิแดงก็คือจะมีสารประเภทที่เป็นสาร antioxidant จะเป็นพวกสารที่ชะลอความแก่ เพิ่มทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยดูสดใส ได้แก่พวกฟีนอลแล้วก็วิตามินอ ีนอกจากนี้นะคะในข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกเนี่ยยังมีวิตามินเคซึ่งวิตามินเคเนี่ยช่วยในการบำรุงเลือดได้ดีค่ะ
นอกจากสรรพคุณดังกล่าวแล้ว อาจารย์ จะเพิ่มสารตัวไหนให้กับผลิตภัณฑ์อีกบ้างคะ
อ๋อคือเราจะยังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะคะเราจะเพิ่มสารอาหารให้กับผลิตภัณฑ์ของเราเองอีกก็คือเราจะนำข้าวกล้องเนี่ยไปงอกสารที่ได้จากการงอกของข้าวก็คือจะเป็นสารประเภทกาบาหรือ aminobutyric acid นั่นเองซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้น ประสาททำให้สมองเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายทำให้คนที่ได้รับสารอาหารนี้เข้าไปนอนหลับได้ดีนั่นเอง นอกจากนี้นะคะเรายังจะเพิ่มคุณค่าสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราอีกโดยเราจะปรับให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพค่ะนั่นก็คือเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำจุลินทรีย์ที่เป็นโปรไบโอติกนั้นมาใช้ซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือ
โปรไบโอติก ที่อาจารย์ใช้ใช่ไหมคะโอ้
ค่ะ
mixed culture เลยได้ข่าวมาว่าเป็นจุลินทรีย์ทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ก็คือมันจะดีต่อระบบการขับถ่ายระบบลำไส้นะคะ ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะคะ รักษาสมดุล ของจุลินทรีย์ในร่างกายเราด้วยนะคะ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะเป็น โยเกิร์ตพร้อมดื่มเนี่ยจึงเหมาะกับ ทุกเพศทุกวัย ขั้นตอนในการเตรียมน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกของเรานะคะ ซึ่งคำว่างอกนั้นเราจะเริ่มต้นจาก step การที่เราจะต้องนำข้าวกล้องหอมมะลิแดงของเรานั้นไปงอก เมื่องอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะของข้าวกล้องหอมมะลิแดงที่มีการงอกของ เมล็ดเนี่ยขึ้นมาถูกไหมคะ ในขั้นตอนการทำข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกเนี่ยทำอย่างไรคะ
ในสูตรนี้เราจะเตรียมข้าว 200 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำสเตอไรล์นะคะ อาจจะเอาไปต้มก็ได้นะคะ ต้มนานหน่อยก็ให้มันเดือดประมาณสัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็ ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอามาแช่ข้าวนะคะ ก็คือแช่ 1:3 ค่ะ ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง
หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางแช่ลงในน้ำก็เป็นน้ำสะอาดด้วยเหมือนกันนะคะ แช่ให้ผ้าขาวบางดูดน้ำนะคะ ให้ดูดน้ำให้มันชุ่มเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอามาเทข้าวนะคะ เทข้าวที่เราทำเนี่ย เทข้าวใส่ไปในผ้าขาวบาง แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางห่อนะคะ ต้องเทน้ำออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกอย่างนี้ค่ะ ใส่กล่องพลาสติกอย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ
แล้วก็ปิดฝา ค่ะนำไปบ่มไว้ที่ไหนคะ
บ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องเลยค่ะ ปิดฝาอย่างนี้แล้วก็บ่มไว้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นเวลา 16 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะงอกนะคะ ที่เราต้องการ หรือถ้าต้องการให้งอกมากกว่านี้ก็ มากใช้เวลามากกว่านี้ก็ได้
ใช้เวลาให้นานขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราได้ข้าวกล้องงอกแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวที่งอกแล้วนะคะนำไปคั่วนะคะ คั่วยังไงก็คือเอาข้าวไปเทใส่ถาดนะคะ แล้วก็นำไปอบที่ 170 องศา 10 นาทีนะคะ อบในตู้ Hot Air Oven ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการเตรียมน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกคั่วนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะประกอบด้วยข้าวกล้องค่ะ ปริมาณกี่กรัมคะ
90 กรัมค่ะ
90 กรัมค่ะ ซึ่งข้าวกล้องตัวนี้เราจะเตรียมลักษณะพิเศษก็คือว่าเราจะต้องไปทำการคั่วก่อน ซึ่งการคั่วของเราเนี่ยจะเป็น อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ที่ 170 องศาเซลเซียส ประมาณกี่นาทีคะอาจารย์
10 นาทีค่ะ
10 นาทีค่ะ เป็นสภาวะที่เหมาะสมและทำให้ข้าวกล้องของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมน่ารับประทานไหมคะ
หอมค่ะ
ค่ะนะคะส่วนประกอบถัดไปก็คืองาดำค่ะซึ่งงาดำเนี่ยเราก็จะอบที่อุณหภูมิและสภาวะเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เดียวกันค่ะ
ปริมาณกี่กรัมคะ
10 กรัมค่ะ
10 กรัมค่ะส่วนผสมถัดไปก็คือจะเป็นปริมาณน้ำซึ่งน้ำนี้จะมีอยู่ปริมาตรเท่าไหร่คะ
ถ้าจะใส่ก็ประมาณ950 มิลลิลิตรนะคะ
ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มวิธีการในการทำน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกคั่วค่ะ เริ่มจากนะคะอันนี้เราจะเป็นเครื่องที่เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปในการทำน้ำนมข้าวนะคะ ถ้าไม่มีใช้อะไรได้คะอาจารย์
อันนี้ก็ควรเอาไปต้มนะคะหรือว่าคือต้องปั่นก่อนค่ะใช้เครื่องปั่นนะคะแล้วก็เอาไปต้มฆ่าเชื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกคั่วลงไปค่ะ ถัดไปค่ะ
เติมงาค่ะเติมน้ำให้ได้ปริมาตรนะคะตามที่เครื่องกำหนดโดยประมาณ950 มิลลิลิตรนะคะ เปิดเครื่อง รอเครื่องทำงานประมาณ25 นาทีนะคะ หลังจากที่เราเอาเข้าเครื่องนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการร่อน
ซึ่งจะเห็นว่าข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกของเรานะคะหลังจากเอาไปต้มเสร็จแล้วแล้วก็ปั่นด้วยใช่ไหมคะจะเห็นว่ามันมีกากตะกอนอยู่นะคะซึ่งในการที่จะนำไปทำโยเกิร์ตพร้อมดื่มนั้นจะต้องให้เนื้อมันมีความเนียนใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงต้องมาทำการกรองก่อน โดยใช้
สีบนะคะขนาด100 เมตรค่ะ
อันนี้ที่เขาใช้ทั่วไปคืออะไรคะอาจารย์
สีบกอง ร่อนแป้งค่ะเนี่ยใช้ร่อนแป้งเลยค่ะ
เอาไปซื้อตามร้าน
ตามร้านเบเกอรี่ตามร้านอะไรก็ได้ค่ะอันนี้เหมาะสำหรับ
ค่ะ ใช้ในการร่อนแป้งทำขนมปังทั่วทำขนมเค้กทั่วไปใช่ไหมคะ
ได้ใช่ค่ะได้เลยค่ะแล้วก็จะมาเทร่อน เราใช้แปรงช่วยนะคะเพราะว่า มันรูมันเล็กมากค่ะมัน
น้ำนมข้าวเราค่อนข้างหนืดด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แปรงเนี่ยช่วยเกลี่ยๆให้มันลงไปค่ะ ในการร่อนของเรานะคะจะเห็นว่าอาจารย์คะค่อนข้างละเอียดมากเห็นไหมคะจะมีกากเนี่ยเหลืออยู่ในปริมาณค่อนข้างเยอะมากนะคะหลังจากร่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อของโยเกิร์ตของเราเนี่ยจะเนียนนะคะไม่มีกากเหลืออยู่เลยค่ะ โอเคค่ะได้ปริมาณพอหรือยังคะ
เราต้องการ ในสูตรที่เราจะทำวันนี้นะคะก็ประมาณ100 ml นะคะอาจารย์
ค่ะ100 ซีซีคือเราจะใช้น้ำนมข้าวเนี่ย100
100 มิลลิลิตร
ซีซีนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากรองได้ปริมาตรเนี่ย พอหรือยังคะอาจารย์ อ่ะพอแล้วค่ะปริมาตรพอแล้วนะคะ เมื่อเราเตรียมน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เนื้อละเอียดแบบนี้ซึ่งต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะโยเกิร์ตพร้อมดื่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบดังนี้ค่ะ 1. เราจะใช้น้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกนะคะ1ส่วนข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกที่เป็นน้ำนมข้าวเนี่ย1ส่วนต่อด้วยน้ำบริสุทธิ์อีก1ส่วนนะคะจากนั้นก็จะ เป็นน้ำนมสดเนี่ยเราจะใช้นมสดที่เป็น low fat ใช่ไหมคะปริมาตรเท่าไหร่คะอันเนี้ย
อันนี้ 200 มิลลิลิตรนะคะ ก็คือ 2 ส่วน
ค่ะ จากนั้นส่วนผสมถัดไปหรือวัตถุดิบถัดไปก็คือน้ำตาล น้ำตาลในที่นี้เราจะใช้ 7 กรัมนะคะอันดับสุดท้ายนะคะเป็นส่วนสำคัญที่สุดก็คือหัวเชื้อโยเกิร์ตซึ่งในวันนี้เราเตรียมหัวเชื้อโยเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยประกอบไปด้วยเชื้อโยเกิร์ตเนี่ยเป็นโปรไบโอติก3ชนิดด้วยกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มขั้นตอนในการทำได้เลยนะคะอันดับแรกค่ะ
อันดับแรกนะคะเราจะเท
เราจะเติมน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกลงไปก่อน1ส่วนนะคะ จากนั้นตามด้วย น้ำเปล่าอีก1ส่วนค่ะ แล้วก็เป็น น้ำนมดิบซึ่งเป็นน้ำนมดิบพาสเจอไรส์แล้วก็ low fat นะคะอีก2ส่วนใช่ไหมคะ เมื่อวัตถุดิบทั้ง3ชนิดได้ถูกผสมลงไปแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีการผสมเพื่อที่จะให้ส่วนของน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงแล้วก็น้ำเนี่ยผสมเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาค่ะก็คือใช้เครื่อง homogenizer นะคะ อันนี้เราใช้เวลานานประมาณ1นาทีนะคะ
เสร็จแล้วก็มาตั้งไฟ ระดับกลางนะคะ
อันนี้เป็นขั้นตอนการพาสเจอไรส์นะคะซึ่งเราจะใช้อุณหภูมิระดับกลางตอนนี้เราปรับที่ ไฟของเราเนี่ยอยู่ในช่วงอุณหภูมิกลางๆนะคะอุณหภูมิเนี่ยประมาณ90องศาถึง95องศาเซลเซียสนะคะใช้เวลานานประมาณ5นาทีค่ะ เมื่ออุณหภูมิเริ่มได้นะคะจะเห็นว่ามันมีไอขึ้นมาอย่าให้เดือดนะคะต้องแค่ให้ร้อนเท่านั้นนะคะก็จะได้อุณหภูมิประมาณ 90-95 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาล7กรัมค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนให้น้ำตาลมันละลายนะคะในช่วงระหว่างนี้เราก็จะจับเวลาประมาณ5นาทีค่ะ หลังจากพาสเจอไรซ์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพัก น้ำนมข้าวของเราเนี่ยไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะแล้วก็จะรอจนกว่าให้มันเย็นที่อุณหภูมิประมาณ40องศานะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะเติมหัวเชื้อโยเกิร์ตลงไป นะตอนนี้เราลองทดสอบนะคะว่าถ้าอุณหภูมิ ของน้ำนมเนี่ยประมาณ40องศาเซลเซียสแล้วเราก็ทดสอบได้แบบนี้ค่ะ เอาหยดลงไปที่หลังมือถ้าเขาไม่สะดุ้งนะคะแสดงว่าอุณหภูมิเนี่ย40องศาแล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการเติมหัวเชื้อโยเกิร์ตซึ่งเราเตรียมมาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มีปริมาตรเท่าไหร่คะ
40 มิลลิลิตรค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมต้องเติม ให้มันได้อุณหภูมิห้องทำไมไม่เติมไปร้อนๆได้เลยอะค่ะ
คือจะเห็นว่านะคะหัวเชื้อโยเกิร์ตของเราเนี่ยเราก็จะเอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะก่อนที่จะนำไปใช้นั่นก็คือว่าจะปรับสภาวะให้อุณหภูมิเนี่ยของน้ำนมข้าวเนี่ยกับอุณหภูมิของเชื้อที่อยู่ในหัวเชื้อโยเกิร์ตเนี่ยให้อุณหภูมิใกล้เคียงกันแล้วอุณหภูมิประมาณ40องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะไม่ทำให้หัวเชื้อโยเกิร์ตของเราเนี่ยตายนะคะมันจะยังคงอยู่และพร้อมที่จะเจริญต่อไปได้ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เอาใส่ขวดนะคะซึ่งขวดเนี่ยเราจะต้องทำการพาสเจอไรซ์มาก่อนนะคะเราก็ทำง่ายๆโดยการเอาขวดเนี่ยไปต้มใน ไปลวกในน้ำร้อนใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทพักไว้นะคะซึ่งจะเห็นว่านะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เนียนสวยมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทลงใส่ ขวดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำขวดเนี่ยไปบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องนานประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะจะไม่นานมากหลังจากนั้นพอ 6-8 ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็จะนำโยเกิร์ตพร้อมดื่มของเราเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะซึ่งเราจะสามารถเก็บได้นานประมาณ 15 วันหรือ 2 สัปดาห์นะคะโยเกิร์ตของเราเนี่ยก็จะไม่ตกตะกอนเพราะขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำของเราก็คือเราจะทำการ homogenize ให้เนื้อของนมเนี่ยเข้ากันดีกับน้ำนมข้าวกล้องหอมมะลิแดงงอกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเก็บ shelf life ได้นานไม่มีการตกตะกอน
ถ้าไปทานเลยได้ไหมคะ อยากจะทานเลยอะ
หลังจากที่บ่มแล้ว
ไม่ตอนนี้ถ้าทานเลยได้ไหมคะ
6-8 ชั่วโมง อ๋อถ้าทานเลยนะคะถ้าทานเลยได้ค่ะแต่รสชาติก็จะยังไม่เปรี้ยวนะคะ
อ๋อเพราะว่าจุลินทรีย์ที่ใส่ลงไปยังไม่ทำงานอันนี้คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะข้าวที่ใส่ลง
ค่ะมีข้าวแล้วก็มีน้ำนมค่ะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ
จุลินทรีย์ยังไม่เติบโตนั่นเอง
จุลินทรีย์ ค่ะ
ทานตอนนี้ก็ได้แต่ว่าได้สารสำคัญที่น้อยใช่ไหมคะได้จุลินทรีย์น้อย
ค่ะ ใช่ ค่ะการที่เราบ่มที่ 6-8 ชั่วโมงนะคะจุลินทรีย์ก็จะทำงานนะคะย่อยน้ำตาลแลคโตสแล้วก็ไปเป็นกรดแลคติกก็จะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นนะคะประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้ค่าที่มันความเป็นกรดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 นั่นเองทีนี้เราก็พักและหยุดกิจกรรมของจุลินทรีย์ไม่ให้ทำงานโดยนำเก็บเข้าในตู้เย็นนั่นเองนะคะเราก็จะได้เก็บไว้ทานได้นานค่ะ